ค่ำคืนหนึ่งฝนตกหนักถนนที่เปลี่ยวร้างหญิงสาวผู้สิ้นหวังและความลับที่อันตรายถึงชีวิตเมื่อความเมตตากลายเป็นคำพิพากษาประหารชีวิตคุณจะกล้าเผชิญหน้ากับพลังแห่งความมืดที่ซุ่มซ่อนอยู่หรือไม่ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านร่วมเดินทางไปกับความงามภายในจิตใจเพื่อค้นหาบทสรุปสุดท้าย ฝนตกกระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตากระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากบนพื้นถนนทำให้ทัศนวิสัยของสมชายถูกจำกัด ถนนหลวงที่ปกติก็เปลี่ยวอยู่แล้วยิ่งภายใต้พายุฝนที่เทลงมาก็ยิ่งเงียบเหงาจับใจสมชายคนขับรถบรรทุกเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจขนส่งสินค้าทางไกลกำลังเร่งเครื่องเพื่อกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนที่ปัดน้ำฝนทำงานไม่หยุดหย่อนแสงไฟหน้ารถสาดออกไปข้างหน้าพอให้เห็นถนนที่เจิ่งนองด้วยน้ำเพียงไม่กี่เมตร ขับมาได้สักพักสมชายก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างทางท่ามกลางม่านฝนสีขาวโพลนเขามองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่า ตัวเปียกปอนไปทั้งตัวกอดตัวเองแน่นเพื่อต่อสู้กับลมหนาว สมชายลดความเร็วเปิดไฟเลี้ยวแล้วจอดรถตรงหน้าเธอลดกระจกลงสมชายตะโกนแข่งกับเสียงฝนว่าคุณผู้หญิงครับฝนตกหนักขนาดนี้มายืนทำอะไรตรงนี้ครับมีอะไรให้ช่วยไหมหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมามองดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกใบหน้าซีดเผือดเพราะความหนาวเย็นเสียงของเธอสั่นเครือคุณคะรถของฉันเสียค่าฉันหลงทางคุณช่วยให้ฉันติดรถไปที่สี่แยกได้ไหมคะฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆค่ะ สมชายลังเลอยู่สองสามวินาทีเขารู้ดีว่าฝนตกหนักตอนกลางคืนไม่มีใครจอดรถรับคนแปลกหน้าโดยไม่ระวังแต่เมื่อเห็นหญิงสาวในชุดที่เปียกโชก ก็ริมฝีปากม่วงคล้ำเขาก็อดที่จะปฏิเสธไม่ได้ เอาล่ะขึ้นมาเถอะฝนตกหนักขนาดนี้ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยหรอกหญิงสาวกล่าวขอบคุณเสียงเบาแล้วรีบเปิดประตูรถปีนขึ้นไปนั่งที่เบาะหน้าสมชายหยิบเสื้อโค้ทบางๆออกจากช่องเก็บของในรถยื่นให้เธอเอาเสื้อนี่ไปใส่ก่อนนะเปียกแบบนี้เดี๋ยวเป็นหวัดหญิงสาวรับเสื้อไปอย่างเกรงใจขอบคุณนะคะฉันไม่รู้จะทำยังไงถ้าคุณไม่จอดรถรถยังคงแล่นต่อไปทั้งสองตกอยู่ในความเงียบพักใหญ่สมชายชำเลืองมองเธอทางหางตาพยายามทำลายความอึดอัดบ้านคุณอยู่ไหน ทำไมถึงเดินทางคนเดียวบนถนนเอ เวลานี้หญิงสาวหลบสายตาเขาเสียงเบาๆฉันแค่จะไปที่สี่แยกเองค่ะคุณไม่ต้องห่วงฉันคงไม่รบกวนคุณนานหรอก สมชายพยักหน้าไม่ถามอะไรเพิ่มอีก แต่เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติภายใต้แสงไฟสลัวๆในห้องโดยสารสมชายสังเกตเห็นมือของเธอสั่นไม่หยุดราวกับกำลังกังวลมากรถวิ่งไปอีกหลายกิโลเมตรฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดสมชายเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเมื่อมองกระจกมองหลังเขาก็เห็นรถสีดำคันหนึ่งกำลังตามมาห่างๆรถคันนี้เพิ่งปรากฏขึ้นไม่นาน แต่ความเร็วและลักษณะการขับขี่ของมันทำให้สมชายอดที่จะสังเกตไม่ได้สมชายพึมพำกับตัวเองแปลกจริงทำไมถึงได้ตามเรามาตลอดแบบนี้เขาไม่ได้พูดเรื่องนั้นกับหญิงสาวเพียงแต่จับพวงมาลัยแน่นและพยายามมีสมาธิในใจลึกๆเขารู้สึกไม่ดีขึ้นมาทันที เมื่อรถบรรทุกค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าใกล้สี่แยกสมชายจอดรถชิดขอบทางเพื่อปล่อยหญิงสาวลงเธอรีบกล่าวขอบคุณอีกครั้งแล้วเปิดประตูลงไปภายใต้แสงไฟสลัวๆสมชายเห็นเงาของหญิงสาวลับหายไปในสายฝนแต่ใจของเขาก็ยังไม่สงบเมื่อเห็นรถสีดำยังจอดอยู่ไม่ไกลราวกับกำลังรอโอกาสอะไรบางอย่างรถบรรทุกเพิ่งจะเคลื่อนออกจากสี่แยกสมชายมองกลับไปทางกระจกมองหลังเขาเห็นหญิงสาวยืนรออยู่ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักแต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมารถสีดำ ก็พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงเบรกเสียงเอียดอาดดังสนั่นและขวางถนนชายฉกรรจ์สองคนในชุดดำก้าว ลงจากรถหนึ่งในนั้นตรงเข้าไปหาหญิงสาวเสียงของเขากระด้าง เธอนึกว่าจะหนีรอดเหรอขึ้นรถมาเดี๋ยวนี้อย่าเสียเวลาหญิงสาวถอยหลังไปดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกตะโกนเสียงดังคุณคะช่วยฉันด้วยฉันถูกบังคับพวกเขาต้องการทำร้ายฉัน ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือสมชายเบรกกระทันหันแล้วกระโดดลงจากรถเขารีบตรงเข้าไปหาหญิงสาวยืนขวางหน้าชายฉกรรจ์สองคน พวกคุณเป็นใครทำไมถึงมาบังคับเธอแบบนี้ชายคนหนึ่งหัวเราะเยาะสายตาเย็นชานี่เป็นเรื่องของเราไม่เกี่ยวกับแก ทางที่ดีอย่ามายุ่ง จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนสมชายกำมือแน่นสายตาเฉียบคมเธอร้องขอความช่วยเหลือผมจะเพิกเฉยไม่ได้ ชายอีกคนก้าวเข้ามาอีกก้าวเสียงกร้าวขึ้นฉันพูดเป็นครั้งสุดท้ายหลีกไปซะไม่งั้นอย่าหาว่าไม่เตือนแต่สมชายไม่ถอยเขาจ้องมองไปที่ตาของชายคนนั้น เสียงดังลั่นถ้าพวกแกอยากแต่ต้องเธอต้องข้ามศพฉันไปก่อน ในช่วงขณะที่ตึงเครียดนั้นหญิงสาวอาศัยจังหวะที่ชายฉกรรจ์สองคนเสียสมาธิถอยหลังแล้ววิ่งตรงไปที่รถบรรทุกของสมชายสมชายไม่ลังเลอีกต่อไปเขารีบหันตัววิ่งตามเธอขึ้นรถฉันเร็วเข้า หญิงสาวปีนขึ้นรถด้วยความตื่นตระหนกสมชายรีบเข้าไปนั่งที่คนขับเหยียบคันเร่งเต็มที่รถบรรทุกคำรามพุ่งตรงไปข้างหน้าทิ้งชายฉกรรจ์สองคนไว้ข้างหลังด้วยความหงุดหงิดแต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมารถสีดำก็สตาร์ทเครื่องไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิดแสงไฟหน้ารถสีดำสาดผ่านกระจกมองหลังสมชายกำพวงมาลัยแน่นพยายามรักษาความสงบคุณโอเคไหมพวกเอ ขาเป็นใครทำไมถึงไล่ตามคุณมาหญิงสาวหายใจหอบที่เสียงสั่นเครือพวกเขาเป็นคนของเจ้านายฉันข้าฉันเป็นเลขาของเขาแต่บังเอิญไปรู้เรื่องธุรกิจผิดกฎหมายเข้าฉันเลยหนีมาและตอนนี้พวกเขาก็ต้องการจับฉันไปปิดปาก ได้ยินดังนั้นสมชายก็ตกใจ สถานการณ์นี้เกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ แต่เมื่อเห็นความตื่นตระหนกของหญิงสาวเขาก็ทิ้งเธอไม่ได้เขาสูดหายใจลึกๆมีสมาธิกับถนนเบื้องหน้ารถสีดำเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆการชนอย่างแรงจากด้านหลังทำให้รถบรรทุกโคลงเคลงแต่สมชายก็พยายามจับพวงมาลัยให้มั่นคงเลี้ยวหักศอกเข้าไปในถนนเล็กๆฝนยิ่งตกหนักขึ้นทำให้ทุกอย่างยากขึ้นจับให้แน่นนะ ผมจะพาคุณออกไปจากที่นี่หญิงสาวพยักหน้าสองมือกำเก้าอี้แน่นสมชายเลี้ยวเข้าถนนแคบๆอย่างต่อเนื่องพยายามสลัดรถสีดำออกไปแต่พวกเขาก็ยังคงตามติดมาเหมือนเงาตามตัว ในชั่วพริบตาสมชายตัดสินใจเสี่ยงขับรถเข้าไปในพื้นที่ว่างเปล่าที่เป็นโคลนลึกล้อรถเลื่อนถลายไปบนพื้นดินโคลนกระเด็นไปทั่วแต่เขาก็ไม่หยุดในที่สุดรถสีดำก็ไม่กล้าขับเข้าไปลึกกว่านี้เพราะกลัวจะติดหล่ม จึงต้องหยุดอยู่ริมพื้นที่ว่างเปล่า สมชายถอนหายใจโล่งงอกจอดรถเขากลับไปมองหญิงสาวเสียงจริงจังคุณต้องไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลยสถานการณ์แบบนี้แก้ไขเองไม่ได้หรอกหญิงสาวพยักหน้าแต่ดวงตาก็ยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อเห็นเธอสั่นสถานสมชายก็รู้สึกได้ถึงความรับผิดชอบที่เขากำลังแบกรับอยู่เขาตระหนักว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยอันตรายรถบรรทุกแล่นออกจากพื้นที่ว่างเปล่าแต่โชคร้ายถนนเส้นนี้เป็นทางตันแคบเกินไปรถบรรทุกของเขาไปต่อไม่ได้กลัวว่าพวกนั้นจะตามมาถึงเร็วสมชายจึงต้องเลี้ยวรถกลับแล้วรีบพูดกับหญิงสาว ว่าคุณวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านข้างหน้า หาสถานที่ปลอดภัยหลบซ่อนนะผมจะกลับไปเบี่ยงเบนความสนใจพวกมันหญิงสาวตกใจไม่นะ พวกเขาจะทำร้ายคุณอย่าทำแบบนั้นสมชายส่ายหน้าอย่างเด็ดเดี่ยวผมจะทิ้งคุณไว้ไม่ได้และก็จะไม่ยอมให้เราทั้งคู่ตกอยู่ในกำมือของพวกมันด้วย เร็วเข้าไม่ว่าหญิงสาวจะร้องไห้หรือกังวลแค่ไหนสมชายก็เลี้ยวรถกลับรถเหยียบคันเร่งเต็มที่มุ่งหน้ากลับไปเงาของรถบรรทุกค่อยๆหายไปเหลือเพียงหญิงสาวยืนสั่นอยู่ท่ามกลางสายฝนที่กำลังตก รถบรรทุกของสมชายพุ่งทะยานไปบนถนนโคลนไม่นานนักรถสีดำก็พุ่งเข้ามาขวางหน้ารถบรรทุกสมชายต้องเหยียบเบรกกระทันหันล้อรถเลื่อนถลายเสียงเครื่องยนต์คำรามในอากาศที่ชื้นแฉะชายฉกรรจ์สองคนก้าวลงจากรถทั้งคู่มีสายตาที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าชายคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้รถบรรทุกเคาะประตูรถอย่างแรงลงมาอย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำสมชายเปิดประตูรถก้าวลงมาอย่างใจเย็นแม้ในใจจะรู้ดีว่ากำลังเผชิญหน้ากับอันตรายเธออยู่ไหนรีบบอกมาไม่งั้นอย่าหวังว่าจะรอดสมชายจ้องมองเข้าไปในดวงตาของพวกเขาเสียงสงบเธอไปจากที่นี่แล้ว ถ้าพวกแกฉลาดก็หยุดซะอย่าทำอะไรผิดกฎหมายอีกเลยชายคนหนึ่งหัวเราะเยาะเสียงเต็มไปด้วยการท้าทายกฎหมายงั้นเหรอแกคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ช่วยเจ้าหญิงหรือไงอย่างโง่นักเลยชายคนที่สองหมดความอดทนแล้ว เขายกมือฟาดเข้าที่หน้าของสมชายเต็มแรง การฟาดครั้งนั้นทำให้เขาทรงตัวไม่อยู่แต่เขาก็ยังยืนหยัดมั่นคงสายตาไม่หวั่นไหว เธอรู้ความลับมากเกินไปรู้จักพอได้แล้ว ถ้าแกไม่พูด ชีวิตแกก็ไม่รอดหรอกสมชายพยายามยื้อเวลาแต่ชายฉกรรจ์ทั้งสองคนก็เริ่มหมดความอดทนพวกเขาลงมือทำร้ายสมชายอย่างต่อเนื่องจนเขาล้มลงกับพื้นพวกแกคิดว่าทำแบบนี้จะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนั้นเหรอเธอหนีไปแล้ว พวกแกจะต้องชดใช้ด้วยความโกรธชายคนที่สองก็ซ้ำอีกหลายหมัดใส่สมชายแล้วพูดเสียงกร้าวคอยดูว่าใครจะชดใช้ก่อน หลังจากที่ทำให้สมชายบาดเจ็บสาหัสชายฉกรรจ์สองคนก็ทิ้งเขาไว้บนพื้นดิน ที่เย็นเฉียบรถสีดำคำรามแล้วพุ่งออกไปหายลับไปในม่านฝนที่หนาทึบ จากระยะไกลหญิงสาวมองเห็นภาพที่สมชายถูกทิ้งไว้ด้วยความสั่นสะท้านเธอรู้ว่าการกลับไปอาจเป็นอันตรายแต่ก็ทิ้งผู้ชายที่ช่วยชีวิตเธอไม่ได้ภายใต้สายฝนที่ตกหนักเธอวิ่งเข้ามาหาสมชายสองมือที่สั่นเธอประคองเขาขึ้นคุณคะตื่นสิคุณห้ามยอมแพ้นะสมชายลืมตาเสียงอ่อนแรงแต่ก็ยังพยายามยิ้มผมไม่เป็นไรคุณต้องไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้อย่าห่วงผมเลยหญิงสาวส่ายหน้าน้ำตาไหลปะปนกับสายฝนฉันไม่ทิ้งคุณไว้ที่นี่หรอกค่ะ เราจะไปหาคนช่วยด้วยเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่เธอพยายามพยุงสมชายไปยังบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆโชคดีที่เจ้าของบ้านเป็นสามีภรรยาสูงอายุใจดีพวกเขารีบพาชายชาญเข้าไปในบ้านเพื่อให้ความอบอุ่นและทำแผลในขณะที่พักผ่อนสมชายกระซิบกับหญิงสาวเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟังให้ละเอียดและอย่าปล่อยให้คนชั่วพวกนั้นทำความผิดต่อไปเลยหญิงสาวพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นฉันสัญญาค่ะคุณช่วยชีวิตฉันไว้ฉันจะไม่ยอมให้การเสียสละของคุณไร้ประโยชน์ ในแสงสลัวของตะเกียงน้ำมันสมชายนอนนิ่งอยู่บนเตียงแม้จะเจ็บปวดแต่ในใจเขาก็รู้สึกสบายใจเมื่อรู้ว่าหญิงสาวปลอดภัยและตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้องหลังจากได้รับความช่วยเหลือจากสามีภรรยาเจ้าของบ้านใจดีหญิงสาวก็รีบไปที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดเพื่อแจ้งความภายใต้สายฝนที่ตกต่อเนื่องเธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดด้วยเสียงที่สั่นเครือแต่เด็ดเดี่ยวพวกเขาเป็นคนของเจ้านายฉันฆ่าเขาค้าของเถื่อนและฟอกเงินฉันเก็บหลักฐานไว้และพวกเขาต้องการทำร้ายฉันเพื่อปิดปาก ตำรวจประเมินความร้ายแรงของคดีอย่างรวดเร็วทีมสืบสวนถูกจัด ตั้งขึ้นทันทีในคืนนั้นเพื่อติดตามรถสีดำและชายฉกรรจ์สองคนด้วยข้อมูลที่หญิงสาว ให้มาตำรวจก็แกะรอยและพบรถสีดำที่ถูกทิ้งไว้ใกล้โกดังร้างจากร่องรอยที่ทิ้งไว้พวกเขาก็พบว่านี่คือที่ซ่อนของ องค์พวกมันในขณะเดียวกันหญิงสาวก็พาตำรวจไปยังที่ที่เธอซ่อนเอกสารหลักฐานมันคือฮาร์ดดิสก์ที่เก็บข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการทำธุรกรรมที่น่าสงสัยของเจ้านายเธอหัวหน้าทีมสืบสวนกล่าวกับหญิงสาวหลักฐานเหล่านี้สามารถเปิดโปงเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่ได้เลยคุณทำได้ดีมากหญิงสาวพยักหน้าแต่ดวงตาก็ยังเต็มไปด้วยความกังวลแต่เขาอันตรายมากแค่แค่จับสองคนนั้นยังไม่พอที่จะยุติเรื่องทั้งหมดได้ ในขณะที่หญิงสาวกำลังให้ความร่วมมือกับตำรวจสมชายก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภายใต้การดูแลของสามีภรรยาใจดีแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเจ้านายใหญ่ได้ส่งคนมาตามหาสมชายคืนหนึ่งเมื่อโรงพยาบาลเงียบสงบชายฉกรรจ์สองคนก็แอบบุกเข้าไปในห้องพักผู้ป่วยของสมชายเสียงฝีเท้าที่ย่องเบาบนทางเดินทำให้สมชายแม้จะอ่อนแรงก็ยังระมัดระวังชายคนหนึ่งกระซิบเขาอยู่ตรงนี้จัดการให้เร็วอย่าทิ้งร่องรอยไว้แต่ก่อนที่พวกมันจะทันลงมือทีมตำรวจที่จัดกำลังคุ้มกันก็บุกเข้ามาทันเวลาเกิดการต่อสู้กันขึ้นและชายฉกรรจ์ทั้งสองคนก็ถูกจับ อับกุมได้ทันทีหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างนอกตัวสั่นจนแทบหยุดหายใจเมื่อทุกอย่างสงบลงเธอก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องพักผู้ป่วยเห็นสมชายยังปลอดภัยคุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะฉันขอโทษทุกอย่างเป็นความผิดของฉันสมชายยิ้มอย่างอ่อนแรงไม่เป็นไรหรอก ความยุติธรรมจะชนะเสมอคุณจงเชื่ออย่างนั้นเถอะ ด้วยความร่วมมือของหญิงสาวและหลักฐานที่รวบรวมได้ตำรวจเริ่มมุ่งเป้าไปที่เจ้านายใหญ่ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอาชญากรรมทั้งหมดอย่างไรก็ตามเขาไม่ง่ายที่จะจับการตามล่าครั้งใหญ่ถูกเปิดฉากขึ้นทรัพย์สินสำนักงานและความสัมพันธ์ของเจ้านายใหญ่ถูกสอบสวนทั้งหมดหลังจากการตามล่าที่ตึงเครียดนานหลายวันในที่สุดเขาก็ถูกพบว่ากำลังหลบหนีอยู่ที่คฤหาสน์ริมทะเลทีมตำรวจบุกเข้าไปและหลังจากต่อสู้อย่างดุเดือดเขาก็ถูกจับกุมเจ้านายใหญ่คำรามพวกแกจะขังฉันไว้ไม่นานหรอก ฉันมีเงินฉันไม่ยอมแพ้หรอกหัวหน้าทีมสืบสวนกล่าวอย่างจริงจังเงินก็ช่วยคุณไม่ได้หรอกความยุติธรรมซื้อไม่ได้ การสอบสวนกินเวลานานหลายเดือนเผยให้เห็นเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่รวมถึงการค้าของเถื่อนการฟอกเงินและการติดสินบนเจ้าหน้าที่เจ้านายใหญ่และผู้ที่เกี่ยวข้องต้องเผชิญกับโทษจำคุกที่หนักหน่วงหญิงสาวได้รับการคุ้มครองอย่างปลอดภัยในขณะที่สมชายได้รับการยอมรับว่าเป็นพยานสำคัญในคดีหลังจากทุกอย่างสงบลงหญิงสาวก็ไปพบสมชายที่ฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยหญิงสาวเสียงสั่นเครือคุณไม่เพียงแค่ช่วยชีวิตฉันเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ฉันมีความกล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วย ฉันจะซาบซึ้งในบุญคุณของคุณไปตลอดชีวิตสมชายยิ้มเสียงอ่อนโยน ผมแค่ทำในสิ่งที่ผมคิดว่าถูกต้องแต่ผมก็ดีใจที่คุณผ่านทุกอย่างมาได้ทั้งสองนั่งเงียบๆชั่วขณะหนึ่งแต่ดวงตาของพวกเขาก็เปล่งประกายด้วยความเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นจากความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ สมชายนั่งอยู่ในลานเล็กๆของโรงพยาบาลสายตาของเขามองไปไกลแต่ในใจเขารู้สึกโล่งอกเมื่อรู้ว่าคนชั่วร้ายถูกลงโทษตามกฎหมายแล้วเช้าวันหนึ่งหญิงสาวปรากฏตัวพร้อมตะกร้าผลไม้ในมือเธอเดินเข้ามายิ้มอย่างอ่อนโยนคุณดีขึ้นหรือยังคะฉันเอาอาหารบำรุงมาให้ค่ะสมชายยิ้มเล็กน้อยผมดีขึ้นแล้วครับขอบคุณที่มาเยี่ยมเสมอหญิงสาวนั่งลงข้างๆดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความซาบซึ้งคุณสมชายคะฉันไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงดีถ้าไม่มีคุณบางทีฉันคงเสียชีวิตไปแล้วและความจริงก็คงไม่เคยถูกเปิดเผยสมชายตอบกลับอย่างมีความใน ผมแค่ทำในสิ่งที่ทุกคนควรจะทำถือซะว่าผมโชคดีที่ได้เจอคุณก็แล้วกัน ทั้งสองหัวเราะบรรยากาศระหว่างพวกเขาก็ผ่อนคลายขึ้นหญิงสาวเล่าว่าเธอได้งานใหม่แล้วและต้องการช่วยสมชายให้มีชีวิตที่มั่นคงหลังจากเหตุการณ์นั้นคุณเป็นคนที่ดีสมควรที่จะมีชีวิตที่ดีกว่า ฉันได้ให้เพื่อนแนะนำงานให้คุณที่บริษัทขนส่งใหญ่แห่งหนึ่ง ฉันเชื่อว่าคุณจะทำได้ดีสมชายประหลาดใจเล็กน้อยแล้วก็ยิ้มขอบคุณครับแต่ผมจะทำได้ดีเหรอ ผมก็แค่คนขับรถธรรมดาหญิงสาวยืนยันคุณมีความสามารถและความซื่อสัตย์ฉันเชื่อว่าคุณทำได้นั่นคือสิ่งที่มีค่าที่ไม่ได้มีใครมีกันทุกคนหรอก ในช่วงเวลาที่สมชายฟื้นตัวหญิงสาวมักจะมาเยี่ยมเยียนบ่อยครั้งนำความอบอุ่นและการให้กำลังใจมาให้การสนทนาไม่ได้วงเวียนอยู่แค่เรื่องคดีเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องราวชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายสมชายเริ่มตระหนักว่าหัวใจของเขากำลังสั่นไหวกับหญิงสาวที่เข้มแข็งและกล้าหาญคนนี้หญิงสาวก็รู้สึกได้ถึงความจริงใจความเรียบง่ายและความน่าเชื่อถือในตัวเขาวันหนึ่งเมื่อทั้งสองเดินเล่นอยู่ในบริเวณโรงพยาบาลหญิงสาวก็พูดขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด คุณสมชายคะฉันคิดว่าการที่เราได้พบกันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญบางทีโชคชะตาอาจจบ มโนดให้ฉันได้พบกับคนอย่างคุณสมชายประหลาดใจเล็กน้อยกับคำพูดของหญิงสาว ผมก็คิดอย่างนั้นแต่คุณสมควรได้รับสิ่งดีๆมากกว่าผมเยอะเลยหญิงสาวปัดมือคุณอย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะคุณเองนั่นแหละที่สอนให้ฉันรู้ว่าบางครั้งความเมตตาและความกล้าหาญคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสมชายไม่พูดอะไรอีกเพียงแค่จับมือของหญิงสาวอย่างเงียบๆในขณะนั้นทั้งสองก็รู้ว่าพวกเขาได้พบกับความรักพิเศษที่สร้างขึ้นจากความท้าทายและความไว้วางใจ หลังจากออกจากโรงพยาบาลสมชายก็เริ่มงานใหม่ ที่บริษัทขนส่งที่หญิงสาวแนะนำด้วยความขยันและความคิดเชิงบวกเขาก็ได้รับความรักจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าอย่างรวดเร็วหญิงสาวผู้มีกำลังใจเข้มแข็งก็เริ่มต้นอาชีพใหม่ในด้านที่ปรึกษากฎหมายช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายกับที่เธอเคยประสบมาคืนหนึ่งเมื่อทั้งสองนั่งอยู่ด้วยกันสมชายก็แบ่งปันความคิดของเขาเมื่อก่อนผมคิดว่าความเมตตาเป็นเพียงสิ่งฟุ่มเฟือยในชีวิตที่ยากลำบาก แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าถ้าเราทำด้วยใจความเมตตาก็จะได้รับการตอบแทนเสมอเพราะสวรรค์ได้นำคุณมาให้ผมหญิงสาวหัวเราะเบาๆต้องเป็นตรงกันข้ามสิคะขอบคุณสวรรค์ที่นำคุณมาให้ฉัน ทั้งสองมองหน้ากันดวงตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความสุขพวกเขารู้ว่าจากอันตรายและความท้าทายพวกเขาได้พบความหมายที่แท้จริงของความเมตตาและความรัก สมชายและหญิงสาวเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบที่ซึ่งทั้งสองตัดสินใจสร้างอาชีพและสานฝันด้วยเงินเก็บจากงานขนส่งและแรงสนับสนุนจากหญิงสาวสมชายก็เปิดอู่ซ่อมรถเล็กๆอู่ซ่อมรถของสมชายไม่ได้เป็นเพียงที่ทำมาหากินเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นที่พักพิงสำหรับผู้ใช้แรงงานยากจนที่ต้องการความช่วยเหลือเขาซ่อมรถฟรีให้กับผู้ที่ไม่มีเงินพอจะจ่ายเช่นมีเงินเพียงห้าบาทสำหรับซ่อมรถและยังสอนอาชีพให้กับเยาวชนในพื้นที่อีกด้วยหญิงสาวด้วยความมุ่งมั่นและประสบการณ์จากงานที่ปรึกษากฎหมายก็เปิดสำนักงานเล็กๆใกล้กับอู่ซ่อมรถเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสที่ต้องเผชิญกับปัญหาทางกฎหมายเธอมักจะจัดกิจกรรมการกุศลร่วมกับสมชายแจกของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับครอบครัวที่ยากจนบ่ายวันหนึ่งขณะทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถสมชายก็เห็นชายชราคนหนึ่งถือจักรยานเก่าๆเดินเข้ามาชายชราเรียกเข้าไปในอู่หลานไอ้รถลุงเบรกเสียแต่ลุงมีเงินแค่เศษสตังค์เองสมชายยิ้มไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมซ่อมให้ครับเบรกเสียอันตรายมากนะครับหลังจากซ่อมเสร็จชายชราก็ขอบคุณอย่างสั่นเครือไม่ลืมที่จะกล่าวซ้ำว่าหลานเป็นคนดีจริงๆลุงไม่เคยเจอใครใจดีเท่ หาหลานเลยสมชายเพียงแค่ยิ้มเบาๆสายตาของเขามองไปยังหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆเป็นประกายแห่งความสุขหญิงสาวไม่เพียงเป็นคู่ชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นคนที่ยืนเคียงข้างสมชายในทุกการตัดสินใจ ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ทั้งสองจะใช้เวลาไปเยี่ยมหมู่บ้านที่ยากจนเพื่อแจกของขวัญและจัดกิจกรรมแบ่งปันทักษะชีวิตให้กับเด็กๆครั้งหนึ่ง ขณะกำลังสนทนากับกลุ่มเด็กๆหญิงสาวก็พูดขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด หนูหนูรู้ไหมคะเป็นเพราะคนที่มีความเมตตาเสมอมาที่ทำให้พี่มีวันนี้ได้หนูหนูจำไว้นะคะไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน ก็จงใช้ชีวิตอย่างจริงใจและกล้าหาญนะ ความเมตตาไม่มีวันไร้ความหมายหรอกนะแม้บางครั้งมันจะทำให้เราต้องเผชิญกับอันตรายหรือความท้าทายก็ตามความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ไม่ได้เพียงช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งเท่านั้น แต่ยังสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับทั้งชุมชนชีวิตของสมชายและหญิงสาวเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าสิ่งดีๆมักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่น เรื่องราวของสมชายและหญิงสาวปิดฉากลงแล้วแต่บทเรียนเกี่ยวกับความเมตตาความกล้าหาญและความรักจะยังคงอยู่ในใจของเราทุกคนไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหนก็จงเชื่อมั่นเสมอว่าการกระทำที่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์จะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีที่สุด